สวัสดีครับผม Tee SuperBike นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Ducati คันนี้เป็น 848 ทำลายสนามมาแต่งครบรถพร้อมจบนะครับ คันนี้ได้ยางหน้า slick ยางหลังสายฟ้านะครับ ผมไล่ของแต่งกันเลยแล้วกัน คันนี้นะครับจะได้ท่อแท้เลย Akrapovic แท้ๆเลยคาร์บอน แท้จริงคาร์บอนเลยแหละ แค่ท่อเฉยๆก็ล่อไปประมาณ 2-3 หมื่นแล้วนะครับ แล้วก็จะได้ตัว hub ตัวหลังตัวนี้เป็น CNC แท้นะครับ เบรกหน้าหลัง Brembo โอเค แล้วก็มีกันสะบัดแท้มาจากโรงงานนะครับ หล่อจริงให้ดูรอบคันก่อน แล้วก็จะมีน็อตไทเทรอบคันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีไทเท ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นที่ฝาปิดตรงนี้ผมมีให้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาก่อน ไม่รู้ว่าถอดไว้ไหน <laughs> โอเค สวยนะครับ ทรงนี้เก่าเก็บนะครับ คันนี้เป็นรถสพมนะครับ ใครสงสัยว่าสพมคืออะไร สอบถามผมได้นะครับ เป็นรถสรรพสามิตเสียภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างนี้ <laughs> คันนี้ผมแก้ปัญหามาแล้วนะครับ โดยส่วนมาก 848 นะครับ จะเป็นปัญหาก็คือมันสตาร์ทติดยากนะครับ ผมเจอแทบทุกคันเลย แต่คันนี้แก้ปัญหามาแล้ว เปลี่ยนแบตใหม่ แล้วก็หัวฉีดใหม่นะครับ ปัญหาครบจบหมดเลย สตาร์ทติดง่ายจริงๆ อันนี้คือเครื่องเย็นๆเลยนะครับ ผมจับดู เย็นๆเลย ดูอุณหภูมิยังไม่มี สตาร์ทเลยนะครับ ง่ายๆ อ้าว เฮ้ย อันนี้ผมถือว่าสตาร์ทติดง่ายมากๆแล้วนะ ถ้าไปเที่ยวคันอื่นๆ คือแบบต้อง 3-4 ที หรือว่าต้องบิดกุญแจใหม่เลยนะครับ บอกเลย แล้วไมล์คันนี้น้อยมาก 21,000 นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม ไฟเครื่องตรงนี้ขึ้นนะครับ เป็นไอ้ท่อ servo นะครับ นี่นะครับ นี่นะ ไม่มีปัญหาต่อการขับนะครับ ขับได้ปกตินะครับ แบตปกติดูรอบได้ รอบมาเร็วลงเร็ว เครื่อง2สูบแต่ว่าแบบรอบแบบโหดนะครับ เดือดนะครับโปรอาร์มด้วยนะครับรอ นี่บิดกุญแจสตาร์ทใหม่เลยนะนี่ SBK นะครับ848นะครับ TSE นะครับนี่ คันนี้มี oil แล้วก็มีหม้อน้ำนะครับ นี่นะ ไม่มีนะครับคันนี้ปัญหาจุกจิกตัดออกไปเลยรถพร้อมขับนะครับ คันอื่นผมไม่รู้ <laughs>